อาจารย์ถวัลย์ ดัชนี นำเสนอโดย นายภัทรดนัย สายศรีแก้ว ม.4/2 เลขที่35 ประวัติอาจารย์ถวัลย์ ดัชนี นายถวัลย์ ดัชนี เกิดเมื่อวันที่ 27 กันยายน พ.ศ. 2482 ที่จังหวัดเชียงราย ถวัลย์ ดัชนี เป็นจิตรกร ช่างเขียนรูป ชาวเชียงราย ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาทัศนศิลป์ พ.ศ. 2544 ผลงานอาจารย์ถวัลย์ ดัชนี 1 ช้างนพสุบรรณ 2 พลังแผ่นดิน 3 ฝีแปรงช้าง 4 แก่นแท้ทางการเมือง 5 เสือขบม้า 6 ตีกรอบเหมือนกรงขังสัตว์ 7 เริงระบำกับฤดูกาลของชีวิต 8 บ้านดำลอยนางแล 9 ถอดรหัสอาจารย์ศิลป์ 10 ชุดนิ้วมือ 11 ภวตัณหา 12 วิภวตัณหา 13 อนันตภาวะ 14 พระเจ้าเหยี่ยว ตัวอย่างผลงาน ชื่อผลงานนพสุบรรณ เทคนิค ภาพพิมพ์ ปี 2554 ช้างนพสุบรรณหมายถึงช้างซึ่งมีเก้ามงคลในตัว คือมีสี่เท้า งาสองข้าง งวงหนึ่งงวง หางหนึ่งหาง และองคชาตอีกหนึ่ง รวมทั้งหมดเป็นเก้าอย่าง ล้วนมีความยาวจรดดิน ภาพฝีแปรงชุดช้างหนึ่ง 2547 เทคนิคสีน้ำมันบนผ้าใบ ถวัลย์เขียนรูปด้วยสีดำโดยใช้พู่กันขนาดใหญ่ ป้ายสีแบบฉับไวเป็นรูปสัตว์ที่กำลังเคลื่อนไหววิ่ง เดิน หรือกระโดดด้วยฝีแปรงเพียงไม่กี่ครั้ง ซึ่งเราเรียกภาพเขียนแบบนี้ว่าภาพเขียนแบบเซน แก่นแท้ทางการเมือง สะท้อนจากประสบการณ์จริง ผสานจินตนาการ การสร้างสรรค์ กลั่นกรอง สู่วรรณกรรมการเมือง ชุดนิ้วมือ ปี พ.ศ. 2544 นิ้วหัวแม่มืออังคุฐถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ของการเป็นผู้นำ ผู้ตัดสินชะตาชีวิตมนุษยชาติ การยกนิ้วให้กับผู้นำ นักรบวีรชนแม่ทัพ นายกองผู้พิชิตโดยชูนิ้วหัวแม่มือขึ้น วิภวตัณหา ความอยากให้เป็นไปและความไม่อยากให้เป็นไป หรือภวตัณหากับวิภวตัณหามันเกิดดับเกิดดับตลอดเวลา ผมจึงนำออกมาใช้ลักษณะที่เป็นม้าสองหัว นกสองหัว เหยี่ยวสองหัว เพราะมันแย่งกันที่อยากจะเป็นไป อนันตภาวะ พ.ศ. 2547 รูปเขียนของผมจึงแสดงให้เห็นทั้งสองแนว ผมเขียนปีกของผีเสื้อ หรือปีกของจักจั่น ซึ่งแผ่วเบามองทะลุได้ ในขณะเดียวกันก็เขียนปีกของแผ่นดินที่หนักอึ้ง อึงคะนึง อึงอุ่น ไปด้วยเสียงคำรามของเสือที่กัดวัว เรื่องระบำกับฤดูกาลของชีวิต เป็นผืนจิตวิญญาณที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นตัวตนของมนุษยชาติและโลก เป็นกระจกสะท้อนให้มนุษยชาติได้ส่องว่าจิตวิญญาณของตัวเองที่ร้องเริงไปกับฤดูกาลของชีวิตเป็นอย่างไร ถอดรหัสลับอาจารย์ศิลป์ พ.ศ. 2514 วัยเด็ก ถวัลย์มีพรสวรรค์ด้านการวาดรูปมาตั้งแต่ชั้นม.และชั้นประถม สามารถวาดรูปตัวละครรามเกียรติ์ได้เกือบทุกตัว บ้านดำ ดอยนางแล เวลาเราอยู่มหาวิทยาลัย เวลาเรียนหนังสือเราต้องเรียนกายวิภาค จะต้องเรียนเรื่องคน เราก็จะเรียนเรื่องผู้หญิงผู้ชาย และเด็ก สัตว์เราก็เรียน มีทั้งสัตว์กินหญ้ากีบเดี่ยว และควายกินหญ้ากีบคู่ ลักษณะผลงานถวัลย์ ดัชนี นอกจากฝีมือในเชิงจิตรกรรมที่ไม่เป็นรองใคร ถวัลย์ยังมีฝีไม้ลายมือด้านวรรณกรรมชนิดที่หาตัวจับยาก